โอ้ นักท่องเที่ยวมาได้ มาเที่ยวลาวหลายอยู่ ถือว่าก็ อาศัยอยู่อาศัยกินนำมานักท่องเที่ยวนี่แหละทุกมื้อ
โอ้
ก็พอได้กิน พอได้ แล่นเสาแล่นแดง
โอ้
ก็พอได้กิน
รายได้เป็นจังไดแต่ละมื้อไทเฮา
รายได้ก็พอไปพอมาอยู่
ได้ยินข่าวเนาะ แนวเฮาอยู่ฝั่งพุ่นได้ยินข่าวโอ้ยพี่น้องทางพี่เงินเฟ้อหลาย ประสบปัญหาจังซี่นะ
โดย
ก็เลยอยากมาสอบถามเว้าสู่พี่น้องทางฝั่งไทยฟังนำว่า มันมีปัญหาส่ำใดบ่มีปัญหาส่ำใดเรื่องเงินเฟ้อกับการใช้ชีวิตเฮาคนที่อยู่ในเมืองหากินแบบนี้
ก็พอไปพอมาอยู่ เพราะว่าภาครัฐขั้นเทิงเฮาก็มีนโยบายหลาย เพราะว่าเปิดหนึ่งก็เปิดประเทศแล้วก็ต่อมาก็เปิดร้าน ต่อนา ประเทศอื่นเนาะมันนี่นักท่องเที่ยวเขาเจ้าเข้ามาแล้วก็พอไปพอมาอยู่ ก็ บ่ขาดเคินส่ำใด ก็พอยังพอได้อยู่ได้กิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ เดี๋ยว ช่วงนี้เวลาก็จะประมาณบ่าย 2 โมง วันนี้หลังปีใหม่ครับหลังเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็จะมาดูกันว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีอะไร ที่มัน ปรับเปลี่ยนไหมหลังจากเทศกาลปีใหม่นะครับหลายๆคนนะก็เดินทางท่องเที่ยวกัน นะครับในภาวะเศรษฐกิจที่ พี่น้องชาวสปป.ลาวเนี่ยเจอวิกฤตอยู่ตอนนี้คือเงินเฟ้อนะครับ แต่ก็ตามจริงแล้วนะคิดว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันมีผลไม่เยอะนะ มีผลไม่เยอะกับชีวิตหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายอาจจะมีผลกับคนที่อยู่ข้างนอก นะแต่ว่าคนที่อยู่ตัวในเมืองจริงๆคนที่เป็นคนเมืองจริงๆเนี่ย ตามที่ผมมาดูนะครับการใช้ชีวิตก็ยังปกติสุขกันอยู่ อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาชมกันว่า ถนนเส้นนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเราดูนะครับ การก่อสร้างก็มีไปเรื่อยๆนะครับถนนเส้นนี้ ทางฝั่งนู้นนะครับจะเป็นคิวรถตลาดเช้า นะที่หลายๆคนที่ข้ามจากด่านจังหวัดหนองคายนะครับ ข้ามมาจากหนองคาย ก็ขึ้นรถเมล์มาก็ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ30 บาทนะ มาที่นี่นะครับมาสุดสายที่นี่ ตอนนี้บ่าย 2 โมงครับก็กำลังคึกคักนะ นี่ก็ตึก กำลังสร้างกันเลยนะครับ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นโรงแรมนะครับ โอ้โหเด่นมากนะครับทุกคนครับเพราะว่าที่นี่นะครับเขาไม่ค่อยมีตึก แรกๆเนี่ยยังไม่มีตึกสูงมากมายเท่าไหร่นักนะครับ อันนี้จะเป็น บริเวณ ห้างสรรพสินค้านะครับ แต่ก็ ข้างๆกันเขาก็ยังก่อสร้างกันอยู่ นี่ขาดไม่ได้นะครับที่ขายข้าว มีข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะฮะ ก็เป็นตลาดริมทางนะครับผม อันนี้อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ อยู่กลางเมือง นั่นเป็น เข้าใจว่า เป็นห้างสรรพสินค้า โอ้มีพุทรา นะครับ ก็เหมือนตลาดทั่วๆไปนะครับ แต่นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ หลายๆคนก็ ฝันอยากจะมาเจอกับ ธรรมชาตินะครับธรรมชาติที่สวยงาม ในวิถีของคนเมืองนะครับก็มีหลายๆช่องนะครับที่เขาไปถ่ายทำ วิถีชนบทนะ แต่ว่า ก่อนที่จะออกชนบทเนี่ยผมเป็นก็เป็นมือใหม่นะครับก็ต้อง ศึกษาเริ่มจากต้นทางไปก่อนต้นทางก็คือที่นี่ฮะ โอ้โห เมเจอร์แพลทินัมนะฮะ เนี่ยตึกนี้กำลังสร้างเลย โอ้สูงมากนะครับ คงจะเป็นหน้าเป็นตาให้กับ พี่น้องเราทางฝั่งนี้นะครับ ก็ยูทูบเบอร์หลายคนนะครับที่ประเทศไทยก็มาเกิดกันที่นี่ นะมาเกิดกันที่เวียงจันทน์ก็มี หลายๆช่องเหมือนกันนะครับ อันนี้ ธนาคารแห่งชาติจีน อยู่ข้างล่างนะครับ คึกคักอยู่นะถือว่าคึกคักอยู่ ถ้าจะเปรียบไปแล้วในชั่วโมงนี้นะครับ ในชั่วโมงนี้จะให้ผมดูว่าเหมือนที่ไหนนะครับถ้าบ้านผมที่จังหวัดอุดรนี่ก็คงเหมือน อุดรธานีตอนที่มีเจริญศรีพลาซ่านะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วล่ะ เนี่ยครับ รถนี่ ผมเคยจะลองขับดูแล้วนะครับไปไม่รอด <laughs> เพราะว่า เขาวิ่งกันทางขวานะครับ ช่วงนี้กำลัง เลิกงานนะครับ เด็กๆหลายๆคนก็ไปโรงเรียนครับวันนี้ นี่ก็กำลังเลิกงานเป็นสามแยกหน้าห้างเลยนะครับ มีห้าง เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนดูครับป้ายข้างบน เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ แต่ก็ ด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยหรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่า ความคึกคักลดน้อยถอยลงนะ ความคึกคักเนี่ยลดน้อยถอยลง การซื้อการขายนะ ก็ เรียกได้ว่าเป็นไปด้วย ความลำบากนะครับ อันนี้ก็เป็นซอย บรรยากาศดีครับพี่น้องครับวันนี้บรรยากาศดีมากนะเหมือนฝนจะตก สอบถามมาแล้วว่า เมื่อวานก็ตกไปรอบหนึ่งอยู่นะ เมื่อวานก็ตกนะ แต่ที่ประเทศไทยที่อุดรที่หนองคายเนี่ยไม่ตกนะไม่ตก เนี่ย สาวๆก็จะมาช็อปที่ห้างกันนะ ก็เหมือนกันทุกที่นะครับ เรื่องราวของวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไป เรื่องราวของการใช้ชีวิตนะครับ ส่วนมากแล้วที่นี่นะครับรถลานี่ รถจะเป็น ยี่ห้อดีๆก็เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นรถจักรรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้าใจว่าจะไม่ต่างจากเมืองไทยเท่าไหร่ จะเป็น Honda เป็นเวฟเป็นคลิกประมาณนี้นะ ที่ใช้กันอยู่ นะครับเดี๋ยวจะพา ทุกคนนะครับเดี๋ยวข้ามถนน <laughs> รถเยอะด้วยตอนนี้ครับ เนี่ย ตรงนี้มันเป็นแยกวัดใจด้วย โอ้ย ยังไงน่ะ จะได้ไหม ลองดู ลองดู เนี่ยครับถ้าเกิดเป็นที่ประเทศไทยถ้าเกิดเป็นป้ายเหลืองนะครับ ก็คงจะเป็น รถโดยสาร นะ อันนี้ก็เป็นคิวรถรับจ้างนะครับ เป็นวิถีคนเมืองนะครับ วิถีคนเมือง เวลาว่างๆก็ โอ้ยซุ่มหยังกันเนาะบาดนี้
กระทัน
โอ้ยกินกับท่านเดียเอาขอบใจขอบใจ
บ่ กินบ่กระทันลาว
ไม่ยางหรอก หาเบิงพี่น้องเป็นยังไงทั้งนี้
ดีไม่แห้งแล้ว
ยากคักว่าเศรษฐกิจแนวเนี่ยยากกว่าเก่าบ่
ตอนยากอยู่
คือมันยากแต่ผู้อยู่ทั้งบ้านนอกไกลๆพุ่น ผู้อยู่ในเมืองเป็นยังไง
ก็ยังพอไปพอมาอยู่
พอได้อยู่มันบ่ก่อน
ยังพอได้อยู่พอไปพอมาอยู่
อ๋อ
แต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจว่ายุ่งยากกับบ่ปานใดก็พอไปพอมา
เดี๋ยวสัมภาษณ์ป๋าเราจักหน่อยอันนั้น ยามจังซี่เฮาได้เฮ็ดคิวเฮ็ดอีหยังบ่ หรือว่าไผสิแล่นก็แล่นไปหาได้ก็ได้
เอาเป็นคิวไปเฮ็ดคิว
อ๋อ
เอาเป็นคิว
เฮาก็อยู่กันเป็นทีมกับวางกฎกติกากันไว้
เจ้าก็ได้วางกฎกติกามันเพราะว่ามันเป็นคิว A คิว 2 คิว 3
บัดนี้ช่วงนี้มันหลังโควิดแล้วเนาะ
โดย
อันเป็นจังไดนักท่องเที่ยวมาสมมาพาควรบ่
โอ้นักท่องเที่ยวมาได้มาเที่ยวลาวหลายอยู่ถือว่าก็ อาศัยอยู่อาศัยกินนำมานักท่องเที่ยวนี่แหละทุกมื้อ
โอ้
พอได้กิน พอได้ แล่นเสาแล่นแรง
โอ้
ก็พอได้กิน
รายได้เป็นจังไดแต่ละมื้อไทเฮา
ได้ก็พอไปพอมาอยู่
ได้ยินข่าวเนาะ แนวเฮาอยู่ฝั่งพุ่นได้ยินข่าวโอ้ยพี่น้องทางพี่เงินเฟ้อหลาย ประสบปัญหาจังซี่นะ
ด้วย
ก็เลยอยากมาสอบถามเว้าสู่พี่น้องทางฝั่งไทยฟังนำว่า มันมีปัญหาส่ำใดบ่มีปัญหาส่ำใดเรื่องเงินเฟ้อกับการใช้ชีวิตเฮาคนที่อยู่ในเมืองหากินแบบนี้
ก็พอไปพอมาอยู่เพราะว่าภาครัฐขั้นเทิงเฮาก็มีนโยบายหลายเพราะว่าเปิดหนึ่งก็เปิดประเทศแล้วก็ต่อมาก็เปิดร้าน ต่อนา ประเทศอื่นเนาะมันนี่นักท่องเที่ยวเขาเจ้าเข้ามาแล้วก็พอไปพอมาอยู่ ก็ บ่ขาดเคินซำใด พอยังพอได้อยู่ได้กิน
เอาแบบพีคสุดๆมื้อหนึงรายได้เฮาเท่าใดเอาเฮาแล่นรถเนี่ยเอา
ต่ำสุดก็ได้อยู่ประมาณมองแสน 150,000แสน
150,000ได้อยู่
ด้วยได้150,000ต่ำสุด
อ๋อ
300 บาท
คัน 300 บาท
โอ้โอ้ดีเลยล่ะ อันนี้ต่ำแล้วแม่นบ่
ต่ำ คันว่ามือได้ก็ได้อยู่ประมาณมอง400 500
โอ้
ก็พอได้กิน
บัดนี้อันนั้นเด้ อันแนวใส่ถังน้ำมันเฮานี่บ่แพงมันหยังติ
แพงเลยเนาะลิตรหนึ่ง 20,400ละ
ก็แพง แพง เรื่องแพงแพง
แพงมันบ่
เออ20,400
มันตกถ้าเป็นเงินบาทเป็นเท่าใด
ตกเป็นเงินบาทนะครับ
6 70 นี่60
ผมประมาณ40 บาทรายวันราย40 บาท
โอ้กัน40 บาทก็ซ้ำกันเด้
อะไร40 บาท
แม่นบ่ อยู่บ้านฟังคุณก็40 บาทนะ
รายว่า40 บาทซะ
40 กว่าแล้ว
เขาคนไทย
อ๋อ
รายว่า40
อันทางเฮาว่าแพงก็สิแพงนำคิดว่าค่าเงินเฮาอันนี้ซื่อๆดอกมั้ง
แต่ว่าแพงอันนั้นก็ไล่ว่า เว้าเรื่องค่าของชีพเรื่องสินค้าอยู่ในตลาดแต่ว่าแพงแต่ก็ว่าแพงก็บ่แพง ก็ยังพอยังกินได้
โอ้ยมันก็ตาย
ถ้าเกินนี้ไปแล้วโอ้ก็อยากอยู่ได้
<laughs>
แพงก็ได้กินนะได้ของ
เนาะแนวเฮาเฮ็ดเอาบ่ได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออ
คือกันกับน้ำมันและแพงก็ได้ซื้อเฮาเฮ็ดบ่เป็น
แต่ว่าเฮาหาได้ไล่เฮาได้ส่ำนี้หั่นน่ะ
นั่น
เราบ่มีเงินเก็บ มันได้แต่เงินกิน
เมื่อเฮือนซ้ำเก่าแหละตื่นมื้อเช้าเอาไว้ใส่น้ำมัน
เออ
มาแล่นแล่นได้แสนปลาย
มาหาเงินเพื่อที่ไปเติมน้ำมันออกมาหาเงิน
โอ้ย
ห่วย
บัดนี้
<laughs>
ได้150,000เมื่อเฮือนหมด
โอ
ลูก้เต้าไปโรงเรียน
ถ้ามือได้โชคม่านแท้จังค่อย
ค่าอยู่ค่ากิน
แต่ว่าตามที่มาสังเกตนะว่า แม่นว่าเงินสิเฟ้อแต่สินค้าทุกอย่างนี่ ราคามันเป็นมาตรฐานคือเก่า
ก็
มันก็ขึ้นแหละ
ขึ้นลงลงก็ขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นตามเงินนั่นแหละ
อืม
นะ
อันนี้เขาก็เป็นคิวอยู่นะอันนี้มันนี่อย่างเนี่ยมองนี่เขา
ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์
โอ้อันนี้เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ โอ้แต่คนก็สิบ่ค่อยหลายปานใดติ
มือวันราชการบ่หลาย มือวันเสาร์อาทิตย์คนหลาย
โอ้ วันหยุดเนาะ ทางเฮากับค่อยมีลูกค้านำ
ก็แม่น
มีคนใส่อันนี้
อันคนหลายแท้มันมือวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวไทย
459
เข้ามาเที่ยวหลาย
เขามาเฮ็ดหา
ส่วนมากสิเป็นไทยแม่นบ่
ส่วนมากจะเป็นไทยตอนนี้
มันว่าละจีน
โอ้กำลังบูมกันเนี่ยฟังเสียงเว้าคนไทยกำลังมันมาบ้านเนาะอย่างหนึ่งคือมันเว้ากันง่าย
ไทย
มันภาษาเดียวกัน
มือวันศุกร์หันเขาเจ้ามาวันเสาร์เขาเจ้าเที่ยวตอนแลงวันอาทิตย์เขาเจ้าก็กลับไปลาไปการอยู่ไทยคือเก่ากัน
ยัง
โอ
แม่นเขาอาศัยมือวันพักผ่อนมาเที่ยว
้ เป็นอย่างสั้น
เลย
เอาคือบ่เห็นขีด
โลกบัดนี้พวกฝรั่งมังคาตะกี้คือว่าหลายแท้
ฝรั่งก็หลายฝรั่งก็มาหลายละหลายๆแล้วเดี๋ยวนี้นะ ก็อาศัยกินตั้งแต่คนไทยกับฝรั่งนั่นแหละ
โอ
เพราะว่าเขาเจ้ามาเที่ยวห้างเพราะว่า
้
จุดเฮามันอยู่ห้างใหญ่ดิ จุดเฮามันอยู่ห้างใหญ่แล้วอาศัยกินตั้งแต่คนต่างประเทศ
มันนี่ให้ถามความรู้สึกตัวพอเนี่ยคิดจังไดกับคนบ้านเฮาที่ข้ามไปซื้อของอยู่ไทยมา ทางนี้
มัน
อันนี้
อันนี้คอยจะตอบให้อันนี้
ให้คำตอบบ่ได้
เอาว่ากันน่ะ
เพราะว่าของอยู่ไทยนี่มันถูกกว่าอยู่ลาว
แม่นบ่
แม่น
โอ้ยแม่นอยู่บ่ถือกว่าอยู่ติ
แม่นแม่นถือ
เริ่มกัน50 บาท
ลืนกันก็บ่หลายแต่ว่ามันถือ
เตี้ย เนี่ย
ลุ้นหน่อยนึง
ก็สั่นเฮาก็คิดผิดตัวสั่นเฮาก็มาเที่ยวมันหม่องแพงก็อยู่บ้านเจ้าของ <laughs>
นี่นะ
มันบอกไปมันก็บ่แม่นหรอกมันบอกไปมันพร้อมกันเฮกันซื่อๆเฮกันไปซื้อซื่อๆ ก็คือคนไทยมาหาลาวนี่แหละ
ลาวกับไทย
เออ
มาฮอดเขาอยากได้ฝากของฝากของต้อนอยู่ลาวนี่ไปต้อนพ่อแม่ญาติพี่น้องอยู่ไทยแล้วก็มาเที่ยวพร้อม
มันมา
มันนี่คือคนลาวคือกันเปิดประเทศจังซี่ก็อยากไปเที่ยวไทยแล้วไปแล้วเห็นดอกก็เลยซื้อมาซากันแล้ว
อ๋อ
มันแบบนั้นนะ
เป็นบริเวณบรรยากาศนะครับบริเวณหน้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ เป็นห้างที่ หลายๆคนรู้จักกันนะฮะแล้วก็มาใช้บริการ อยู่ข้างกันครับข้าง เป็นถนนแบบซอยนะฮะมาฝั่งนี้ จะเป็นอีกห้างหนึ่ง นะครับ เรียกว่าพาร์คซันนะฮะ พาร์คซัน นะออกเสียงยังไงก็ไม่รู้ นะครับ ก็เห็นว่าเป็นพี่น้องกันนะมาเปิดห้างนะแต่คนที่มาใช้บริการนะครับช่วงนี้ก็ยัง ไม่เยอะนะครับ หรือว่ายังไงเป็นที่ เศรษฐกิจไหมหรือว่า เป็นจากความเคยชินที่ มีปัญหาเรื่องโรคระบาดที่ผ่านมานะนี่เป็นบริเวณหน้าห้าง พักสั้น เป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่เลยนะครับ เป็นบริเวณลานจอดรถด้านหน้านะ นี่ก็เป็นถนน ก็ความจริงแล้วนะครับใน บรรยากาศเมืองหลวง ที่เรียกว่าเป็นใจกลางใหญ่เนี่ยของเมืองเนี่ย บรรยากาศน่าจะพลุกพล่านมากกว่านี้นะ ตามที่เห็นก็เลยทำให้ นักท่องเที่ยวนะครับหลายๆประเทศ นิยมที่จะมาที่นี่กัน นิยมที่จะมาที่ประเทศลาว จะมาเที่ยวที่เวียงจันทน์เพราะอะไรครับ เพราะว่า ความ นำสมัยความล้ำสมัยเทคโนโลยีที่มันกลืนกินวัฒนธรรมเนี่ย มันเข้ามาเยอะในแต่ละประเทศ แต่ที่นี่นะครับวัฒนธรรมเดิมนะ การอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ยังอนุรักษ์ไว้นะครับเรื่องราวดีๆ มีให้เห็น แล้วความพลุกพล่าน เนี่ยถนนก็เท่าที่เห็นนี่นะครับ ขนาดตรงนี้ ช่วงนี้นะครับเป็น นาทีเร่งด่วนด้วยนะครับ เป็นนาทีเร่งด่วนชั่วโมงเร่งด่วน นะครับ ก็ยังแค่นี้นะครับ แต่ก็เห็นว่ารถติดนี่ติดเป็นช่วงนะครับทุกคนครับ ติดเป็นช่วงไม่ใช่ว่าจะติดอย่างนี้ทั้งวันนะฮะ เดี๋ยวให้เห็นบริเวณหน้าห้างนะ จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเป็นที่ประเทศไทยเนี่ยเข้าใจว่าโอ้ชั่วโมงนี้แน่นกันเลยวัยรุ่นนะครับ ตรงนี้ก็ยัง ตามที่ไปสอบถาม คนที่ใช้ชีวิตนะครับ อยู่ข้างในเนี่ย คนที่รับจ้าง คนที่หาเช้ากินค่ำ เขาก็บอกว่าเรื่องเงินเฟ้อมัน ถ้าเราปรับตัว หรือว่า อยู่กับมันได้อะฮะเราหนีมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็ยังอยู่กันได้นะ โอ้ยไอ้แดงรถจะชนเอา โอ้ ไม่สนใจรถเลย เนี่ย การอยู่การกินนะครับก็ยังเป็นปกติ ตรงนี้เป็นร้าน อุปกรณ์สัตว์เลี้ยงต่างๆ คนที่รักน้องหมาก็ มาที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูอีกนิดหนึ่งนะครับทุกคนครับ บรรยากาศ บริเวณหน้าห้างใหญ่ นครหลวงเวียงจันทน์ สป.ลาวนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมนะได้รับความนิยม จาก หลายๆประเทศนะไม่ว่าจะเป็นยิ่งหลักๆแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นประเทศไทยเลยนะครับ ที่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามานะ เนี่ย เข้ามาเที่ยวเข้ามาใช้บริการนะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่ก็คือ ไม่ให้คนต่างชาติเนี่ย มานอนที่บ้านคนลาวนะมานอนนี่ต้องแจ้งต้องโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่นะเป็นเรื่องใหญ่เลย ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเกิดมานอนก็ ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายนะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ไว้หลายฝ่าย มีปัญหานะครับ ยังไงก็หนุ่มไทยก็ระวังด้วยแล้วกันนะ มันไม่ง่ายอย่างคุณคิดนะครับ ประเพณีวัฒนธรรมดีๆเนี่ยเขายังคง สืบทอดไว้นะ เขายังอนุรักษ์ไว้อยู่ นะเราเป็นผู้มาเยือนนะครับเราเป็นผู้มาเยือนเราก็ สมควรที่จะให้ความเคารพนะครับกับสิ่งที่เขาเป็นนะ อันนั้นก็เป็นบ้าน ก็เหมือนตลาดที่ไทยอะครับเหมือนบ้านเก่าที่เขาสร้างมาก่อนที่จะ มีถนนตรงนี้นะครับ พอมีถนนบ้านก็เลยต่ำเลยครับนี้ เป็นร้านค้าเก่านะครับ เนี่ยสำหรับบ่ายวันนี้นะครับพาพี่น้องมาดูบรรยากาศ ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาไปชมตลาด นะครับตลาดริมโขงบรรยากาศดีๆนะครับทุกคนครับ ตอนแรกนึกว่าจะหนาวนะครับ แต่ก็เหมือนฟ้าไม่มีแดดนะครับไม่มีแดด ยิ่งกลัวว่าฝนมันจะตกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาทุกคนมาชมนะพอหายคิดถึงนะครับ คลิปหน้าอะไรยังไงกดติดตามกันไปนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเรามีจะพาทุกคนไปเที่ยวไปดู หลายๆพื้นที่นะครับฝากติดตามไทยอินเตอร์ออนทัวร์ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ